ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน ปูไปรยาสวยเต็มคาราเบล โกอินเตอร์ประกบโรเซ่แบล็คพิ้งค์ ไม่จมไม่หายไม่ตาย ซุปตาร์ระดับโลกสวยเต็มสูบทุกบิ๊กอีเวนต์ ล่าสุดนักแสดงฮอลลีวูดน้องใหม่มาแรง Made in Thailand ปูไปรยา เจิดจรัสจัดเต็มได้พื้นที่สื่อนานาชาติอีกครั้ง กับการปรากฏตัวในงานอินเตอร์ระดับโลก งานใหญ่ในแวดวงบันเทิงระดับฮอลลีวูด ที่จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด แล้ว เพื่อยกย่องผลงานในวงการศิลปะภาพยนตร์และบันเทิง โดยจัดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยสาวสวยโกอินเตอร์ดาวรุ่งฮอลลีวูดปูไปรยา มาในลุคเผ็ดร้อน ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน จิกเดรสสีแดงฉ่ำมง ในชุดเดรสผ้าซาตินวินเทจสีแดงสด จากแบรนด์กุชชี่ เผยความเซ็กซี่ร้อนแรง พร้อมด้วยริมฝีปากสีแดงสุดเร่าร้อน แมทเข้ากับรองเท้าจากจิมมี่ชู คะแนนความอินเตอร์ร้อยเต็มร้อย งานนี้ยังสร้างความฮือฮาช็อกใจวงการเพลงเคป๊อปและบลิงทั่วโลกกับนาทีประวัติศาสตร์ ประชันความสวยกับซุปตาร์แดนกิมจิ โรเซ่แห่งวงแบล็คพิ้งค์ ซึ่งหลังปรากฏภาพคู่ผ่านสื่อปูไปรยาประชันโฉม โรเซ่ผ่านโลกออนไลน์ เหล่าบรรดาบลิงทั่วโลก พากันเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสาวปูสนั่นโซเชียล เรียกได้ว่าความสวย ความแซ่บของสาวปู ตกบลิงไปเลยเต็มๆจ้า